ปลาอะไรวะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ใหญ่อะ รังใหญ่นะ อ่อน สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้มันช่วงหาผึ้งหามิ้มเดือน5เนาะ น้ำผึ้งเดือน5มันดีที่สุดเพราะว่ามันไม่มีฝนตกใส่ ดอกไม้มันเยอะ มันเป็นสมุนไพรนะ ลูกค้าต้องการเราก็ต้องการ เนาะ เราก็ต้อง รีบหาก่อนที่หน้าฝนจะมาถึง ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ ใต้ รังมิ้มนะ ใหญ่อยู่นะ เจอไว้แล้วล่ะ เพิ่งเดินมาเจอเมื่อกี้ ก็เลยเปิด EP ตรงนี้เลย ไปเปียวมิ้มกันเลย รังใหญ่อยู่นะ รังใหญ่อยู่ กิ่งเล็กมันเยอะ คอนมันเล็กเนี่ย คอนมันเล็ก เล็ก ตัดยาก จะเอาลงมายังไงดีนะ คอนมันเล็ก เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะว่ามีกิ่งเล็กหรือเปล่านะ คิดถูกหรือเปล่าเนาะตัดกิ่งนี้ โห เหมือนตัดทุ่นระเบิดเลยเนาะ ถ้าตัดผิดนี่รังแตกอย่างเดียวเลย ยังไงวะ โอ้ยมีกิ่งนี้ ยาก ยิ่งกว่าทุ่นระเบิดอีก โอ้ย ลองดูนี่นะ ใช่ป่ะ เอาใช่ มีอีกทางหนึ่งลดน้ำหนักมันลง วิธีนี้นะ ถ้าคอนมันเล็กอย่างเงี้ย คอนมันเล็ก ลดน้ำหนักรังมันลงเอาแม่มันออกก่อน ใช้ได้ อยู่ ไป ลงข้างล่างก่อนมันอยู่ปลายยอด กิ่งมันอ่อนเดี๋ยวรังมันตกลงข้างล่าง ใหญ่อยู่ รังอ่อน ไป หารังต่อไปดีกว่า ลุย รังใหญ่นะ อ่อน ห้วยนี้ใหญ่นะ ยาวไปถึงนู้น หาแล้วล่อไปเรื่อยๆนะ ยาวไปถึงนู้นเลย ไป เดินหา กันเรื่อยๆไป มิ้มหอยโข่ง รังหนึ่งนะ เดี๋ยวตะปีนขึ้นไปเอา รังไม่ใหญ่นะ มิ้มหอยโข่งไป หาต่อดีกว่า ย้ายห้วยมาใหม่นะ ห้วยนี้ก็จะดูแบบ รกๆหน่อยนะมันเป็นวงกว้างเนาะ ก็จะเป็นแบบวงกว้าง ยาวไปนู่นเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเป็นห้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองหาดูปะ เดินถือหน้าไม้ยิงปลามาเลาะห้วยหามิ้มหาผึ้งเนาะ พอดีมาเจอปลาชะโดมันนอนอาบแดดอยู่ ก็เลยยกยิงเลยไม่ได้เปิดกล้อง ปัญหาคือมันพันอยู่ใต้น้ำต้องลงไปเอา เดี๋ยวจะลงไปเอาปลาชะโดเนาะ พอดีร้อนพอดีอาบน้ำเลย ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่านะเห็นมัน อาบแดดอยู่ก็ยิงไปเลย ถือหน้าไม้มาด้วย ตามห้วยนะ เนี่ย พอดี เอาไปเผาเกลือปลาชะโดนะ ถ้าได้นะเอาไปเผาเกลือ เป็นกับข้าวตอนเย็นพอดี มิ้มก็ได้2 ลังแหละ เดี๋ยวลงไปดูนะว่าตัวใหญ่ไหมนะมันติดอยู่นะ อยู่ตรงนั้นนะ แดดก็ร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปเอาเลยนะ โอ้ยลื่น โอ้ยากว่ะ ลึกเกิน เอาขึ้นมาแล้ว น่าจะไซส์2 โลนะ ยิงเข้าตรงนี้พอดีเลย เดินหามิ้มมาเนาะตามห้วยเนี่ย มันก็จะมีป่าเยอะก็เลยถือหน้าไม้ไปด้วย พอดีมันอาบแดดอยู่งี้นะ อยู่กับกิ่งกระถินที่กระถินอ่ะมันหักลงไปจมน้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็กิ่งกระถินมันอยู่บนน้ำครึ่งหนึ่งก็นอนอาบแดดเงี้ยพอมันเห็นเรามันก็กำลังจะลงเราก็ใส่ยาง ไม่ได้เห็นช็อตยิงนะเพราะว่ามันกำลังจะลงก็เลยไม่ได้เปิดกล้องก็เลยยิงเข้าไปเลย มันก็ลากเข้าไป ติดไม้ก็เลยลงไปเอาจริงๆไม่ต้องลงก็ได้นะ มันติดกิ่งไม้นิดเดียว บางทีเรายิงมันแล้วเนาะเราก็อยากได้ตัวมันเพราะว่ามันได้รับบาดเจ็บเนาะก็ไม่อยากให้มันแบบ ไปทรมานนะก็เลยต้องลงไปเอาดีกว่า ก็เอามันขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นกับข้าวแล้วล่ะ นะไปเผาเกลือกินเนื้อมันก็จะหวานๆหน่อยไซส์โลนึงไซส์2โลเนี่ยกำลังดีส่วนมิ้มก็ได้2ลังนะก็จะจบ EP ตรงนี้เลยนะเพราะว่าเปียกน้ำละ เจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ กลับบ้านละ ว่าจะจบ EP สักหน่อย เดินมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เนาะ พอดีเห็นปลาช่อนมันนอนอยู่ก็เลยใส่ยางยิง ยิงไม่โดนนะ เพราะว่าปืนมันเบาไป พอสักพักไม่รู้ปลาอะไรล่องเข้ามาก็เลยยิงไปมันวิ่งไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะช็อตยิงอาจจะไม่ได้เห็นนะเพราะว่าเก็บของหมดแล้วแต่นี้จะถ่ายตอนดึงมาให้ดูนะ ไปดูกันว่าไม่รู้ปลาอะไรนะมันล่องเข้ามา ก็เลยใส่3เส้นนะยิงไป โดนนะวิ่งไปกลางน้ำเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าปลาอะไรเนาะไป ปลาอะไรวะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ใหญ่อะ โอ้ ปลาอะไรวะ โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย โอ้ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใหญ่อยู่นะ ตัวเป็นโลนะ น่าจะเป็นปลายี่สก ปลายี่สก พอดีมันยิงปลาช่อนตัวเท่าแขนไม่โดนนะ ใส่2เส้นยางมันยืดแล้วนะไม่ได้เปลี่ยน ก็เลยใส่3เส้นพอดีไอ้ตัวเนี้ยมันล่องเข้ามาอย่างนี้นะมันล่องเข้ามาอย่างนี้ ล่องเข้ามาข้างฝั่งนะแล้วมันหานิดนึงก็เลยยิงเข้านี้พอดีเนี่ย ยิงเข้านี้พอดี ก็ไซส์เป็นโลนะ โอเคกลับบ้านละเจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ โอ้